Facebook ประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาจะดันคลิปสั้นหรือคลิป Reel ของเขานะคะ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างมากขึ้น เปิดการมองเห็นมากขึ้น ถ้าเรานะคะทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ไม่เกิน 1 นาที แล้วเอาไปโพสต์ที่ Reel ของ Facebook จะถูกเปิดการมองเห็นอย่างมาก และให้ระมัดระวังนะคะ ถ้าเราทำคลิปบน TikTok แล้วมันมีโลโก้ลายน้ำ TikTok อยู่บนวิดีโอ แล้วเอาไปโพสต์บน Reel ของ Facebook โพสต์บน Shorts ของ YouTube เป็นไปได้เลยนะคะ ที่เราจะถูกลดการมองเห็นลง เพราะว่ามันคนละแพลตฟอร์มกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเอาวิดีโอของ TikTok มาต้องไม่มีลายน้ำโปรแกรมง่ายๆนะคะ เช่นโปรแกรม <coughs> ชื่อ <coughs> Save Tik นะคะ ชื่อโปรแกรมว่า Save Tik ลองเอานะคะไปใช้ดูนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดวิดีโอจาก TikTok นะคะ เพื่อที่ไม่มีลายน้ำเอาไปอยู่บนแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้อย่างง่ายดายลองดูกันนะคะ เรามาลองทำคลิปสั้นๆไปโพสต์ Reel โพสต์บน Shorts Reel เนี่ยของ IG กับ Facebook Shorts ของ YouTube แล้วก็เอามาโพสต์บน TikTok กันนะคะ ฝากเคาะหน้าจอ 2 ทีกดหัวใจให้โซดานะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ